มาแล้วครับคุณผู้ชมครับ ขนมเปี๊ยะไหว้พระจันทร์ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์และครอบครัวนะครับ นี่ปีนี้มาในธีม The Color MoonCake ครับ เป็นยังไงบ้างครับ สีสันของเราสะดุดตาสวยงามมากเลย
สะดุดตามาก
คือต้องบอกว่าปีนี้นะครับเขามีธีมนะ
อ่ะ
อ่ะอย่างชิ้นแรกเนี่ยเขาบอกว่าสีเหลืองเนี่ยเป็นตัวแทนแบบขอบคุณพระจันทร์นะครับ จะเป็นไส้ทุเรียนช็อกโกแลต
โอ้อ่ะมาสีแดงสีแดง
สีแดงนะครับ เป็นตัวแทนของพระอาทิตย์ เป็นไส้ลูกพรุนกับกาแฟ
โอ้โหอ่ะ
คุณต้องและสำหรับสีเขียวนะครับ ขอบคุณผืนดินครับ จะเป็นไส้ลำไยกับช็อกโกแลตมอลต์
สุดท้ายค่ะไส้นี้ชอบมากๆสีฟ้าคือ
สีฟ้าครับก็คือไส้หมูหยองงาดำนั่นเองล่ะครับ อันนี้จะเป็นตัวแทนขอบคุณสายน้ำ
ค่ะ ทั้งสี่ไส้เนี่ยนะคะจะบรรจุลงในกล่องแบบนี้
ใช่ครับ 4 ชิ้นเต็มๆแบบนี้เลย ขอบอกว่าชิ้นของเราล่ะ ใหญ่มากนะ 1 ชิ้นนะประมาณ 200 กรัมนะถือว่าแบบ
ค่ะ
big size ในตลาดแล้วนะครับนี่นะครับ
ใช่
ทุกชิ้นมีไข่แดงเค็มเต็มๆ
ใช่ค่ะเต็มฟองแบบนี้เลย
สั่งกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เทศกาลไหว้พระจันทร์นี้นะครับ มีขนมอร่อยๆ จากอาจารย์ยิ่งศักดิ์และครอบครัวนะครับ ไปกินไปชิมแล้วก็แบ่งกับคนที่คุณรักกันนะครับ
สั่งได้เลยที่ยิ่งศักดิ์ฟู้ดแอปพลิเคชันค่ะ
สุดพิเศษ สั่งขนมเปี๊ยะไหว้พระจันทร์ The Color MoonCake ผ่าน LINE Shopping เรามีบริการส่ง LINE MAN Delivery ส่งตรงถึงบ้านภายใน 1 ชั่วโมง และที่สำคัญสำหรับ 100 สิทธิ์แรกเท่านั้น เพียงกรอกโค้ด Mooncake รับไปเลยคูปองส่วนลดทันที 50 บาท กดสั่งเลยตอนนี้ก่อนสิทธิ์จะหมดนะครับ